สวัสดีค่ะ พบกับธิดา แชแนล ณัฐธิดา แชแนลนะคะ เราก็จะมารีวิวน้ำหอมสองตัวนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นอันนี้ซื้อมาแต่ไหนก็จำไม่ได้นะคะ แต่ร้านค้านะคะ แล้วก็
เมื่อกี้ป้าลงมันเป็นยังไงวะ
มันหอมอยู่นะคะทุกคน แล้วก็นี่นะคะ blush on โอ้ย ตกเยอะ อันนี้คือ blush on นะคะทุกคน นี่ blush on สีส้ม แล้วก็ครีมตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ช่วยปรับผิวขาวนะคะตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็ลิปนะคะ ลิป
มาแล้ว
อันนี้ก็ลิปหมุนนะคะ
มามาดิ
อันนี้ก็คลีนซิ่งนะคะ อันนี้ที่ปัดนะคะ อันนี้ก็ที่ใส่ข้างหลังนะคะ กิฟนะคะทุกคน อันนี้ก็ขัดผิวแต่เรายังไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ลิปซึ่งมาจากเซเว่นใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย